เวทีวันนี้เราไม่มีแกรนด์แชมป์นะครับเราจะมีแต่ละประเภทประเภทประเภทไปนะครับแกรนด์แชมป์คือการที่เอาที่หนึ่งของแต่ละประเภทมาแข่งกันเขาเรียกว่าแกรนด์แชมป์นะครับวันนี้เราไม่มี
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เพราะว่าถ้ามีผมว่ากรรมการเป็นลมเลย นะครับ เพราะว่าไม่ใช่ใช้งานหนักนะมันง่ายเหมือนครับทุกรุ่นเลยครับ
นั่งรถ
ถ้าให้ไปเนี่ย
ไม่รู้จะให้ใคร
เดี๋ยวก็จะเดี๋ยวโอ้เสียดายตัวนี้
ค่ะ
ตัวเล็กก็สวยตัวเมียก็งามตัวผู้ก็โอ้โหเทพนะ
ยังไม่กระดุกกระดิก
มีท่านใดยังไม่กินข้าวไหมเนี่ยยังไม่กินน้ำมีไหมมาชมโคกระบือจำเรือนเรามีน้ำดื่มบริการนะครับ ทางซ้ายมือนะครับซ้ายมือผมข้างเวทีนะครับน้ำเย็นๆครับกาแฟฟรีก็ได้ครับถ้าเด็กขอได้ครับหรือซื้อก็ได้ครับอยู่ขวามือกาแฟร้านช่อระดากาแฟครับชงอร่อยคนชงก็สวยนะครับ สวยหลายขอเบอร์โทรเพิ่มไปเลยครับ <laughs> นะครับ มีข้าวกล่องแจกพี่น้องเกษตรกร ยังมีของรางวัลอีกนะเมื่อกี้เราแจกไปในเครื่องตัดหญ้าแล้วก็หัวอาหาร
ของรางวัลอีกเยอะแยะมากมายค่ะเหลืออีกเยอะเลยค่ะ
นะครับ ไม่ทราบว่าที่ ยังยืนอยู่นี่หางตัวยังถือไว้ใช่ไหมครับ ยังมีนะพี่น้องนะ
อย่าทำหายนะคะเครื่องตัดหญ้ายังมี
เป็นกำลังใจให้ครับ เป็นกำลังใจให้เครื่องตัดหญ้าเนี่ยเพราะยังไม่ผู้ใดจับได้เด้อ
ปุ๋ย
พี่ก่อนเสียวเอง
หัวอาหารยัง
โอ้ยยังมีคนคิดการใหญ่ครับ อยากได้รางวัลที่หนึ่ง <laughs> เมื่อกี้จับไป7 ใบครับพี่น้องครับ รางวัลที่หนึ่งควายไอ้วัวนมตัวเมียนะ
สวัสดีครับผมตอนนี้นะครับเป็นการประกวดรอบ final ครับ 20 ตัวสุดท้าย
ทุกคนมาวันนี้เนี่ยมาเพราะที่จะเลี้ยงควายตัวใหญ่ คนก็เลยเอาจักคนเลยสมาสิบเจ็ดเบอร์ไปกินนะครับ
นะครับ รุ่นฟันน้ำนมเพศผู้นะครับผม
ได้รางวัลที่หนึ่ง 7 เบอร์ เป็น
ฟันน้ำนมเพศผู้ครับสนามอำเภอบรบือ
โคนมลูกโคนม ไม่เอาจักคนเลย
จังหวัดมหาสารคามครับผม
ซีรีส์เบอร์ได้อะไร
ทุกคนมีความสุขครับ
ไม่มีใครมาเลย
รอบนี้มีควายเข้าร่วมประกวด
ไม่มี ต้องคิดหนักต้องคิดหนัก
เกือบ 70 ตัวนะ
อีกแค่เมื่อสุดท้ายแล้วค่ะ
น่าจะเอาบวกเกษตรกร
ครับผมเกือบ 70 ตัวนะครับ เข้ารอบมา 20 ตัวนะครับ มีเผือกหลุดมาตัวหนึ่งครับผม
ครับ เอาแล้วครับตอนนี้กรรมการกำลังถกกันอยู่สองฝั่งสองฝ่ายนะครับกรรมการครับ
ลูกแก้วฟ้าเพื่อนว่าสั้นนะครับผม กับรูปรอเลยนะครับ
กรรมการเริ่มมีความคิดไม่ตรงกันแล้วนะครับ
อันนี้ฟันน้ำนมนะครับ รุ่นฟันน้ำนมเพศผู้นะครับผม
หันหลังให้กันสองคู่นะครับ
ขนาดฟันน้ำนมนะครับพี่น้องครับนี่เพศผู้ครับ
ทุกสายตาจับจ้องไปที่กรรมการนะครับเอาแล้วครับ
ผู้บ่าวหน่อยครับผู้บ่าววัยรุ่นครับ พี่น้องเขามาเบิ้งหลายเลยครับผมอยู่อำเภอบรบือครับ
ความคิดเห็นต่างกัน
ทุกคนกัน
ความงดงามในประชาธิปไตยก็คือมีความเห็นต่างกันแต่เราสามารถเดินทางไปด้วยกัน
อยู่ภายใต้มาตรการนะครับเฝ้าระวังแล้วก็ป้องกันโควิด -19 นะครับ ทุกคนฉีดวัคซีนแล้ว 2 เข็มนะครับ
ใช่ครับ
จึงได้เข้ามาได้นะครับ
ประเทศไทยเราปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย
ผู้ใด ยังบ่ฉีดก็ต้อง ATK ก่อนนะครับผม
มีอะไรก็พูดคุยหารือกันนะครับ
เดิน
นะคณะกรรมการปวดหัวแล้วครับข้างในครับ
อะไรนะ
ไม่ได้เดิน
ครับ
อ๋อ
คณะกรรมการเป็นลำบากเลย
เขาสลับ วางกัน
นะทีมงานก็เป็นคุณหมอนะครับ
เพื่อไปดูว่าไอ้สองตัวเนี่ยสูสีกันเป็นยังไงนะครับ
แล้วก็เป็น คนที่มีความเชี่ยวชาญนะครับ
บางทีด้วยสายตา อาจจะมองไม่เห็นจับนางนำไปประกบกันถ้าเลือก
ด้านลักษณะข องควายไทยนะครับ ผม
คู่ครองแบบนี้คงดีเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้มา
ประทับใจมากเลยครับมื้อนี้ครับ
กันผู้ชายผู้หญิงก็ได้
อยู่อำเภอบรบือครับ เป็น
จับไปเยี่ยงกันในสีย่อมกันหรอ
งานประกวดสัตว์พันธุ์ดี
เออ
แต่มีคู่กันนะคะ
สีบรบือนะครับ
ใช่
ปีนี้จัดเป็นปีที่2 แล้วนะครับผม
ใช่ใช่ นี่คือลักษณะทางกายภาพ
นะครับ ทุกคนรู้สึกอัดอั้นตันใจมากเลยครับอยากมาร่วมกิจกรรมนะครับ
ของโคกระบือแต่คนทำไม่ได้หรอกคนมันมีองค์ประกอบหลายอย่างจิตใจดีงามไหม
ภายในนะครับด้านฝั่งขังฝั่งโน้นนะครับ
ฐานะทางอะไรก็ว่าไปนะครับ
จะมีโชว์พพันธุ์ควายนะครับ รอบๆเลยครับ ผมมาทั่วทุกสารทิศเลยนะครับ
อันนี้คือกระบือเพศผู้
มาจากภาคกลางจากภาคเหนือ
ฟันน้ำนมค่ะ
ฟันน้ำนมนะครับแจ้งให้พี่น้องเกษตรกรที่ยืนเป็นกองเชียร์ให้ทราบนะครับ
จากภาคอีสานตอนล่าง มาหมดเลยนะครับผม จากชัยภูมิก็มีครับนะครับ ผม
แขวน้ำนมเด้อพี่น้องเด้อ
ครับมีแต่พอพันธุ์ชั้นดีแล้ว
อันนี้ขนาดแค่น้ำนมเลยค่ะ
อันนี้รุ่นเยาว
ก็เอาน้ำเชื่อมา ครับ ครับให้ กรรมการเพิ่นกำลังทำงานหนักตอนนี้แสงกำลังงามเลยครับผม
กระบือไทยก็มาแรงฟุตบอลไทยก็มาแรงครับตัวนี้ครับเป็นกำลังใจให้วงการฟุตบอลไทยเราด้วย
โอ้ครับอ่อนซ่อนอ่อนซ่อนครับมื้อนี้
นะครับ
เอา อยากไลฟ์สดไหมพี่
ไลฟ์สดไลฟ์สดช่องไหนครับเนี่ยเฟซบุ๊ก
BAOKASET ครับผม YouTube ครับผม
อ๋อ
ครับ
อ๋อชื่อครับขอบคุณมากครับ
<laughs>
ผมจะแจ้งเกิดแจ้งดับก็เวทีนี้แหละครับ
เออครับเดี๋ยวก่อนมาครับ
แจ้งเกิดอย่างแน่นอนค่ะ
ครับ
เดี๋ยวโมดิฟายหนาดีๆก็จะมาครับ
อยู่นี่ก็ ครับฝากด้วยนะครับทำให้หน้าตาดีกว่าเดิมด้วยนะครับท่านยูทูบเบอร์
ครับผม
ครับอันนี้ก็เป็นรุ่นกระบือฟันน้ำนมนะครับเพศผู้นะครับที่จะพัฒนาสายพันธุ์ไปสู่การเป็นพ่อพันธุ์ที่ดีในอนาคตครับก็คือเหมือนนักฟุตบอลนักกีฬาเนี่ยครับเป็นรุ่นเยาวชนนะครับเพื่อจะเป็นพันธุ์แท้ตัวใหญ่ครับมาแล้วครับพี่น้องครับมา
ครับ อ๋อมาแล้ว
แล้วมาแล้วตื่นเต้นสุดๆไปเลย
แล้วมาแล้วครับ ผลประกวด บัฟฟาโลเยาวชนนะครับบัฟฟาโลเยาวชน
โอ้ตื่นเต้น
มีหมายเลขที่เข้ารอบนะครับอยู่
ทั้งหมดกี่ตัวคะ
10หมายเลขครับมีหมายเลขอะไรครับได้แก่
อ้าวรุ่นน้ำกันเลยพี่น้องครับ10ตัวเข้ารอบครับ
41ค่ะ
ยกมือครับ
ยกมือ
โอ้
โอ้อยู่ด้านหลังนะครับผม
มาแรงมาแรง
เบอร์7ค่ะ
เบอร์7ครับเบอร์7
โอ
ใครเชียร์อยู่
้
เบอร์32 ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
32 ครับ
โอ้โห เบอร์24ค่ะ
24ครับ24โอ้ยแห่หลายห้วยไป
เบอร์ 19ค่ะ
19ครับ
19 ค่ะ
เลี้ยงกันมาเลยครับผม
เบอร์22ค่ะ
22เย้
เบอร์14ค่ะ
14ครับ
เบอร์15ค่ะ
15ครับโอ้ครับพี่เดี๋ยวด้วย
เบอร์16ค่ะ
16ครับและสุดท้ายหมายเลขอะไรครับ
33ค่ะ
ครับที่ไม่เหลือไม่ได้อ่านชื่อผิดไม่ใช่ไม่ผิดครับที่ไม่ได้อ่านชื่อนำกระบือของท่านเข้าพักผ่อนก่อนนะครับ
สวัสดีครับพี่เดือนเพ็ญครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผม
ตรงกับใจที่เลือกไว้หรือเปล่าคะกองเชียร์ตรงไหมตรงไหม
พี่วิทยาด้วยนะครับผม ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะครับผมในช่องนะครับส่วนหลายก็สิเป็น
มีเสียงดังบอกว่าตรงค่ะ
ของที่จากดองไว้จะหน่อยนึงครับไปตัดต่อครับมื้อนี้ก็มันมีโอกาสดีๆเนาะก็ขอโอกาส
ครับก็วันนี้ท่านอาจจะเตรียมตัวนะครับ
ไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ
เตรียมโคกระบือท่าน
ทุกคนมีความสุขครับอยู่นี่ครับมาจาก
ทุกๆตัวสวยพองามหมดครับคุณครูปิ๊ก่
ใช
ทุกสารทิศเลยนะครับผม
ค่ะทุกตัวสวยจริงๆค่ะ
ไอ้นี่มันไม่อยากออกมาจากประกวดต่อหรือเปล่าครับเจ้าของครับ
อยู่ต่อ
อันนี้ก็ผู้ใดตกรอบนะครับก็เชิญไปพักผ่อนครับ
นางงามไม่ยอมรับเลยนางงามไม่ยอมรับไม่เป็นนางงามเป็นนายแบบ
ครับ
นายแบบค่ะ
ชายงามชายงามครับผม
พ่อหนุ่มพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มรูปงาม
รอบต่อไปจะเป็นนางรอบต่อไปจะเป็นนางแบบแล้ว
โอเคครับซูเปอร์โมเดลนะครับ ตอนนี้เหลือกี่ตัวครับคุณครูปิ๊ก
เหลือ 10 ตัวครับ
10 ตัว
10 ตัวครับ10ตัวอ่านอีกครั้งครับมีหมายเลขอะไรบ้าง
ผม
มีหมายเลข 41 ค่ะ
เหลือ10 ตัวเพิ่นสิเลี้ยงใหม่ ครับ
หมายเลข7หมายเลข32
เรียงไปสองข้างดีไหมครับเนาะเรียงสองข้างเหมือนเดิม
ข้างละ5ตัวดีไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เบอร์32เบอร์24เบอร์19เบอร์22เบอร์14เบอร์15เบอร์16และเบอร์ 33 ค่ะ
10ตัวสุดท้ายครับผม Fi-nal อีลีครับผมมานี่
ครับ กรรมการบอกว่าโอ
ครับรุ่นถ้วยรางวัลครับ
้ยเลือกยากครับ
เหมือนทุกคนอัดอั้นตันใจมาโดนครับอยากมี
คือทุกตัวสวยงามหมดจริงๆครับเวทีแห่งนี้วันนี้นะครับ
เวทีแบบนี้อยากมีกิจกรรมประกวดแบบนี้นะครับผม
ทุกท่านเนี่ยบ่มเพาะผลผลิตของท่านนะครับจากฟาร์มของท่านเนี่ย
พี่น้องเกษตรกรมาทั่วทุกสารทิศเลยนะครับผม
มีเวลาดูแลก็คือทุกตัววันนี้ต้องยอมรับว่ามีความสมบูรณ์พันธุ์มากๆเลย
ครับ
สมบูรณ์จริงๆค่ะ
ในแต่ละตัวครับสวยงามผิวพรรณดีกว่าคนอีกนะครับผิวเนียนไม่มีรอยของ
ใช่
การเป็น
เอารุ่นกันครับผมรุ่นอีกครับผม
อะไรนะเขาเรียกผิวหนังอะไรผิวหนังไม่มีเลยทุกตัวมีความสวยงามตั้งแต่หัวจรดหางเพราะว่ากระบือมีหาง
ค่ะ
นะครับอะไรครับท่านครับ ประกาศให้หน่อยเป็นใคร ประกาศรถขวางกองกทมนะครับช่วยเลื่อนรถของท่านด้วยนะครับอีกคันหนึ่งครับเป็นรถเก๋งซูซูกินะครับกง3520สีขาวจังหวัดเลยครับ
เอาเดี๋ยวรุ่นและติดตามใน
เลื่อนรถให้พี่น้องเรานิดนึงครับพี่น้องเราจะได้ขนโคกระบือกลับบ้านนะครับแต่ท่านจะกลับบ้านไม่ทันมาจากจังหวัดเลยด้วยนะครับ
ช่องผมอีกเรื่อยๆนะครับผม ผมสิ ถ่ายเก็บบรรยากาศ ไว้ให้พี่น้องได้เบิ่งในช่องผมนะครับ
ขอเลื่อนรถด้วยนะครับมี2คันครับอีซูซุ4 ประตู
บางรายการกับ ท่านคุณหมอเพิ่นหรือว่าเจ้าที่ที่เพิ่น
4 กไก่ทเก้า 2001กทม
มีความเชี่ยวชาญเพิ่นก็สิแนะนำว่า
อีกคันเก๋งซูซูกินะครับ
ควายตัวนี้นะครับเป็นหยังจังได้รางวัลนะครับ
กง 3520 สีขาวจังหวัดเลย ช่วยเลื่อนรถของท่านนะครับควายเดินข้ามรถท่านไม่ได้ครับมันยางขามรถก็ได้นะครับเด้อออกจากท่านขึ้นรถท่านรถเนี่ย
เป็นตัวนี้เป็นไดจังแพ้นะครับจังได้ทีหนึ่งทีสองทีสามนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามนะครับผม ขอบคุณที่ตามไล่สด
นะครับ
คลิปนี้อีกคลิปหนึ่งนะครับผม
อ้าวอีกแล้วครับ
ครับ
ใช่
เอา
ผมโอ้ยอ่อนซ้อนรูปรอหมดเลยครับผมรุ่นฟ้าน้ำนมอนาคต
อีกแล้วค่ะโอ้ เจ้าของรถนะคะบอใบไม้
บ่ธรรมดาครับผมมึงกับพี่น้องครับ
464 40นะคะอีซูซุมหาสารคามไปเรือนรถด้วยนะคะ
ตกฝ่ามือ เลี่ยงกันนะครับ แต่ละตัวเชื่องครับผมค่อนข้างเชื่องมาก
บอใบไม้ 7244
นะครับเมื่อเช้าประกวดงัวบามันโอ้ยจะเป็นเสด็จเสด็ง
นะคะนิสสัน
ครับ
7244มหาสารคาม เด้อค่ะได้ยินไป
เดี๋ยวอีกสักหน่อยนึงพอได้บรรยากาศครับเดี๋ยวสักครู่ผมสี
ไปเรือนรถด้วยนะคะ
อันนี้เป็น 4คันใช่ไหม
ขออนุญาต ยุติการไลฟ์สดสำนีครับอีกสัก 10
คันเดียวผมอ่านคนละคันกัน
คนละ
นาทีกันแล้วกัน
โอเค
คันค่ะที่สอง
ครับผม
ครับพอดี
คันหลัง
พี่น้องมาหลายเลยครับคุณนะครับ
นะอย่างนี้พี่น้องเรารักกันดูแลกันนะครับเอื้ออาทรต่อกันนะครับสถานที่เราวันนี้เรามากันด้วยใจจริงๆ
ด้วยใจค่ะ
ที่จอดรถจอดลาอาจจะไม่คล่องตัวเท่าไหร่ต้องขออภัย
ที่ก็ค่อนข้างจะแคบจังหน่อยหนึ่งครับพี่น้องครับ
ท่านเกษตรกรท่านผู้ประกอบการท่านพี่น้องเกษตรกรผู้สนใจมาร่วมงาน
ใช่ค่ะขอใจมากๆเลย
อยากมาร่วมงานทุกท่านนะครับอยากเข้ามาร่วมงานนะครับแต่ทีนี้ที่จอดรถก็ต้องบางทีเนาะเราอยากมาให้ทันก็ไม่เป็นไรครับสามารถไปเคลื่อนรถทางด้านได้ครับอันนี้หมายเลขอะไรครับที่อ่านประกาศเมื่อกี้เนาะหมายเลข5ครับมีในรอบนี้นะครับ
ค่ะ
โอ้เพิ่นไปอาบน้ำมาครับผม เพิ่นห่อนหลาย
มีไหม เอา
เป็นการปรับอุณหภูมิครับ
ไม่เลยเนี่ย เดี๋ยวนะ ต้นท้องพี่เรียนเชิญหน้าเวทีท่านหนึ่ง
เอายุติลงตั้งครับผมโอเคครับผม
เรียนเชิญครับ
ครับเดี๋ยวติดตามในชมคลิปอีกเรื่อยๆนะครับผม
เมื่อกี้หมายเลข5ได้เข้ารอบเมื่อกี้หรือเปล่า ไม่มีที่ใส่